คลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงนะคะ ที่ต้องใช้ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ที่ไม่เหมาะสม ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดคนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุสิบแปดน้ำน้ำน้ำได้รับคำนี้นะ
อย่าลืมกดติดตามหลีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลีมองกับน้องก้าวตัวด้วยนะคะ
อะไรนะ
สิบบินใครถึงสิบก่อน กูถือปากฉลามให้เลยเนี่ยกูต่อกูต่อ กูต่ออาวุธให้เลยนะไอ้เหี้ยปากฉลามมันแพ้ไม้นะเว้ย
โอ้ยจะเอาอะไรมาชนะกู
ก็ถูกไงก็กูจะเอาอะไรจะชนะมึงไงพลังแห่งความรักไงชนะ
โอ้ย
เมียโง่
เออ
ขอกอดได้ไหมล่ะถ้าชนะขอกอดด้วยแถม ได้ไหมล่ะ
โอ้จะเอาทุกอย่าง
ทุกนม ไม่ได้หรอ
ชนะก่อนค่อยพูดมึงอะ
อ่ะถ้าชนะให้ซุกไหม
สุกอะไร
ซุกนม
เออเอาให้ชนะก่อน ถ้ามึงแพ้มึงต้องช่วยกูหลอม
ไม่มีทาง
copper ให้หมดตู้
โอเค
มีเวลาถึงเที่ยงห้ามนอนอย่าหนีกูไปนอนนะ
แต่ แล้วถ้าหนีล่ะ
หาหนีกูงอนไอ้สัส แพ้แล้ว
งอนแบบไหน
ฮะงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
ถ้ามึงงอนน่ะ มึงอยากเป็นเหมือนอีนางเอกในเอ็มวีเหรอเอ้ยไม่ใช่นางเอกในหนังอ่ะ
สามหกห้านะ
เออมึงอยากเป็นเหมือนนางเอกคนนั้นเหรอ
โอ้กูอยากเป็นกูอยากโดน
ใช่เหรอ
เออแต่ว่ามึงคงทำไม่ได้เหมือนเขาหรอก
หมายถึง
ฮะ
หมายถึงทำอะไรไม่ได้
skill มึงคงไม่ได้แบบเขาหรอก
ลองลองก่อนไหม
มึงเข้ามายัง training อะ
เข้ามาแล้วมึงอยู่ไหนอะ
โกดังสนามบินโวหนึ่ง เริ่มยัง
มาดิ
I told her meet me in the back. That I fat and she don't know how to act. When she back, I
หนึ่งศูนย์
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ย
เอาเงียบไปเลยเอา เอาโดนหนึ่งศูนย์แล้วช็อก
ไม่เมื่อกี้กูปิดเสียงกูไม่ได้ยิน
โดนหนึ่งศูนย์แล้วช็อกเฉย
I told her meet me in the back. That I fat and she don't know how to act. When she back that thing up on the
สอง มึงโดนกูซุกนมแน่
on the it's a rap. I'm just trying to hit it once. I'ma take it to the bag. Think she came in with a man, but she leaving with me, yeah. Cause she know that I'm the man. She got a plan.
เออ
เชี่ย
Know me from the gram, oh man.
เมื่อตอนหัวค่ำ มึงอ่อนให้กูเหรอ
I think she might could be a fan. Made me think twice, so it might could be
ฮะ
เปล่า
a scam, oh yeah. Might be fire. But one thing I hate is a liar. Cause I don't know who you was prior. Trying to set it up, you could try, but whoa, these ain't loyal. Probably took your number, but you know I won't call you. Rather stay on point, cause I can't fall for you. They said you run the world, can't let
<laughs>
กลัวอะไร
it control you.
กู
ไม่กลัวปาก
Control you, yeah.
ฉลามวิ่งไม่หยุด
I love all women. I'm ten steps ahead when I know what y'all doing.
ไอสัตว์เอ้ยกูสู้ไม่ได้
Guy, but you won't
ไปโพสต์รักกูในเฟซไอซีด้วยมึงไอสัตว์อย่างแรกเลยเฮีย
told her meet me in the back. That ass fat and she don't know how to act. When she back that thing
เฮ้ยไม่หรอกเธออาจจะชนะรัวๆก็ได้
once, I'ma take it to the back.
โดน
Think she came in with a man, but she leaving with me.
ตีลมเอาบูทหรือเปล่าเอานี่นั่งให้บูทแล้วนี่นั่งบูทหรือเปล่าบูทหรือเปล่าไม่ บูท
And she know me from the gram. Oh man, I think she might could be a fan. Made me think twice, so it might could be a scam. Oh yeah.
She called me the one, said she coming round two.
โดน ห้าศูนย์ที่รักมึงเขียนแคปชั่นเพอๆนะบอกรักกูในเฟซไอซีด้วยโอเคไหมมึงคิดเลยตอนนี้มึงต้องคิดแล้วแหละว่ามึงจะโพสต์อะไรมึงต้องคิดแล้วแหละในหัวเฮ้ยแต่ไอเทสก็เล่นอยู่แถวนี้นี่หว่าไอเทส
six P M
นู่นนู่นไปนู่นไปนู่น
ตัวมึงวาร์ปนะไอสัตว์
มึงนู่นมึงนู่นอย่าอย่าร้องวาร์ปครับอย่าร้องน้องไม่เอา
มึงอะวาร์ป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฮัลโหลวาร์ปที่ไหนตอนเนี้ยเน็ตกูดีสุดกว่าเมื่อคืนและกูบอกเลย
เงียบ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 
Be my babe, ain't no Tampa.
อ่ะ
Don't think about it too much like Sanford. I ain't got nothing for
I told her meet me in the back.
โดน
โอ้ยอีเหี้ย
เจ็ดศูนย์แล้วอะ
กูไม่ได้สักหนึ่งเลยเหรอ
แกได้สักหนึ่งเลยเหรอมึงตีกูมึงโดนกูแทงไม้เดียวสวนไม้เดียวสวนมึงเอาอะไรมาหนึ่ง ฮะ
I'm just tryna hit it once. I'ma take it to the back.
เนี่ยอะ
Think she came in with a man, but she leaving with me, yeah.
เนี่ยโดน
Cause she know that I'm
โอเคอ่ะหนึ่งอ่ะเจ็ดหนึ่ง
โอเคยอมให้กูไอ้สัตว์ยอมยอมให้ก็ยังดีกูเอาแต้มเดียวกูก็เอา
Said she got a plan and
สัตว์ขาย ขี้หน้าชิบหายเลย
Oh man, I think she might could be a fan.
ใครที่หน้าอะไรแพ้ ผัวไม่เป็นไรหรอก
Made me think twice, so it might could be a scam, oh yeah.
โดน แปดแปดหนึ่ง
กูไม่ยอมไอ้สัตว์เอาใหม่
คิด
Ay, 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 ay.
วิ่งไปไหนอะ
เฮ้ยให้ไม้เดียว
เจ็ดสองแปดสองแปดสอง
Look. Baby girl love my bob and I like me too.
โดน
No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need.
แปดสามเหรอเชี่ยที่รักไล่แล้วเหรอที่รักเอาจริงเหรอเนี่ย
Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop, shit ain't gon' feed you.
มึงวาร์ปนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเน็ตอันนี้คือเทคนิค
เงียบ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 
ล้วน
I've been all on my grind, so why I need you? Big flex, my swole up.
ๆเจอเยอะอีกแก
Double cup and I'm pulled up. Niggas hating like hold up. What's the problem?
ทีนี้ก็ไม่ได้ตีหรอก
I'm pulled up. Big flex, my swole up.
พอตีก็ตีว่าว
Hard body, they fold up. Shawty say I done glowed up. Double text on my phone up. Fuck with your boy, I'm the man of the year.
สิบ สาม
อะไรยังไม่ถึงเลยเก้าอยู่
อ่ะเก้าก็เก้าเก้าก็เก้า
Serve him a fate, I'ma hand him the shears.
กูให้กูให้อ่ะเก้าก็เก้า
He not the man he appears.
เก้าสามเก้าสาม
Heart of a lion, I'm trampling fears.
<laughs>
I love the man in the mirror.
เฮ้ย
Cry me a river to stand in the tears.
โอเคเก้าสี่
Better stand in the clear. I'm going crazy, niggas fugazi. How would they ever go fuck with a kid? Put it on baby, it do not faze me. Boy, I do not give a fuck what you did. Eating that kitty, she
โอ้ยจะเอาอะไรมาชนะกู นี่กู แพ้เหรอเนี่ย
got a Glock and a couple of C's. He thinking about splitting a couple of wigs. Shawty my D N A, all real nigga. Sweatsuit, all heel figure. And I ain't even gotta deal with you. If I ain't never split it.
เก้าห้า
มาเก้าห้าอะไร
<laughs>
คือโกงเหรอโกงอ่ะเก้าห้าเก้าห้าก็เก้าห้าอ่ะต่อให้รอบสุดท้ายแล้วนะ
เก้าห้า
I got Hennessy and horchata.
ต่อให้แล้วนะพอ ละ
Baby girl wearing nada. Ass growing from a side.
อะไรของมึง
Bathrobe in his Prada. Fiji water by the cold glass. Granddaddy by the Ziploc.
<laughs> จะเอาอย่างเดียวอ่ะแค่โพสต์บอกรักแค่นั้นนะนะ
มาก็บอกแล้วว่าเป็นเบกูวันหนึ่ง
โอ้ยเอาเบก็เบจะโพสไอซีก็โพสต์แค่นั้นแหละ เอาอย่างเอาเอาอย่างเดียวเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ไปโพสต์ก่อนไปไปโพสต์ก่อนไป
โอเคโอเค
ไปไป เข้าเฟซรอเลยดีกว่ารอกดรอกดใจอย่างเงี้ย
ได้ขอหวานหวานใช่ไหมกูโพสต์ละไงพอใจยัง
ได้เออเย่ได้มึงเล่นลิ้นใช่ปะเดี๋ยวที่หลังถ้ารอบหน้ากูแพ้มึงกูก็จะเหลี่ยมมึงเงี้ยจะเหลี่ยมใส่มึงจำไว้มึงจำคำกูไว้มึงควักมาเหอะ
มึงไม่แพ้กูหรอกจนกว่ากูจะซ้อมจนเก่งอะ
อ่ะนี่ไปนี่คือสถานะไหมเธอ
ร้อยวันพันปีไม่เห็นขึ้นทำไมอยู่อยากขึ้น
ก็ต้องรอถามเธอก่อนปะอยู่ดีๆไปขึ้นก็แปลกๆหรือเปล่า
โอ้ยตีไม่ได้ <laughs> ไอ้สัส ทำอะไรอะ
ยืนรอแทงไง
อ๋อ หัวเราะไอ้เหี้ยอะไร
ก็มึงถาม ก็มึงถามว่าทำอะไรกูก็ยืนรอแทงไง อ่ะมึงเหลือเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าห้า สี่สิบ ยี่สิบห้า สิบ
เขามีเฟซบุ๊กกับติ๊กต็อกด้วยนะเผื่อไม่รู้ฝากไปตำกั้นด้วยจุ๊บมั่ว
สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อกาแฟให้นะคะ ก็สามารถกดได้ตรงนี้เลย